ไปเรื่อย ครูไม่ชอบกินอะไรครับ ไม่ชอบกิน เงาะค่ะ ผ้าม่านที่เสื้อ ผ้าม่านที่เสื้อจะเก็บไว้ที่เดิมเปล่าครับ ผ้า <laughs> กลัวมากกว่าอ่านผิดมากอะ ปานินคิดถึงครูแล้ว จมเก่งหัวจะปวด เงาะจำได้ เงาะแงะเงาะ ใช่ต้องสั่งแล้วค่ะ ต้องสั่งอะไรกินแล้ว ทุกคนลองสังเกตนะ ถ้ากินนมเปรี้ยวนะคะ ท้องจะร้องหนักมาก สวัสดีค่ะ หิวหิวมากค่ะกำลังคิดอยู่ว่า จะ กินอะไรดี กล่องนมน่ารักไหมครู ไม่ ครูต้องสั่งส้มตำร้อนๆมากินด้วยครับ นักเรียนว่ายังไงนะคะ ท้องร้องจนชินละขอบคุณค่ะขอบคุณ ใครอะคะ เด็กชายพี่เฮาส์ ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ว่าใจส้มถึงนี้แล้ว ใครอะใครเปลี่ยนชื่ออะคะ ผมครูยาวมากใช่ค่ะผมยาวมาก เดี๋ยวจะไปตัดแล้วนิดนึงค่ะ พูดดีๆนะคะ อย่าให้ต้องลงไม้ลงมือ อันตราย ที่นี่ไม่เหมาะแก่การ บูบี้ สายตาก็ยาวแล้วป้าดนักเรียนครูก้มขนาดนี้มาว่าครูสายตายาวอีกเหรอคะ อย่านะอย่าให้ครูโมโหนะ ครูโหดผมจะฟ้องผอ.ฟ้องเลยค่ะผอ.นั่งอยู่นี่ค่ะว่ายังไงคะผอ.ก็ครูพานลงก็ครูใช่ค่ะ เหมือนมีมาม่า เก็บไว้ไหน <laughs> วันนี้นะคะเราจะเสนอเมนู ที่ทุกคนต้องร้องว้าวครูเก่งมาก แบบนี้เลย ว้าวครูเก่งมากๆ ว้าว <laughs> เดี๋ยวเราจะทำเมนูนี้นะคะทุกคนอย่าตกใจนะคะเพราะว่าครูเก่งมาก ครูเก่งมากจริงๆค่ะเรื่องนี้ นักเรียนไม่ต้องชมครูรู้ตัวเองค่ะขอบคุณเด็กชายพี่แม็กค่ะ ครูรู้ตัวเองนักเรียน กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยัง อาย คือทอดเลยล่ะ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราทำอาหาร เดี๋ยวเขาไม่เชื่อเราต้อง พร้อมกัน <laughs> ทุกคนคะวันนี้อยู่กับครัวคุณครูนะคะวันนี้เราก็จะมาทำ อาหาร <laughs> เป็นเส้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวคนไม่เชื่อ เรามาทำอาหารกันค่ะเฮ้ย นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ <laughs> เดี๋ยวขอย้ายจะทำยังไงให้นักเรียนไม่อยู่ตรงเนี้ย โอ๊ย เลอะ นักเรียนดูครูจะเอาเครื่องทำกาแฟมาให้นักเรียนนั่งเลยนะเนี่ย นักเรียนจะได้นั่งสูงๆ นักเรียนจะได้นั่งสูงๆนี่ ได้ไหมคะได้อยู่ป้า สะท้อนมาก <laughs> นักเรียนครูก็ต้องทำให้เหมือนครูทำอาหารไม่ได้หรอคะ ไม่ หรือเราจะต้องใส่หมวกด้วย เราจะได้ครบ <laughs> ใช่ค่ะสไตล์นะ อันดับแรกนะคะคุณผู้ชม อันดับแรกของเรา เราก็จะ ใช่ค่ะครูขาดหมวก ใช่ค่ะ ครูจะต้มมะม่า ไม่มีหมวกอ่ะทำไงดีคะใช้อะไรแทนได้บ้างอะ เอาอันนี้มาถือไว้ เอามาถือไว้ เดี๋ยวคนดูไม่รู้ว่าเราทำอาหาร ถือไว้ก่อน เดี๋ยวคนก็รู้ วันนี้นะคะ โม่ครูโม่ด้วยเหรอคะ โม่ด้วย นี่ไม่มีโม่ไหม เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ นี่ค่ะวันนี้นะคะ ต้องใส่ชุดเต็มค่ะไม่งั้นไม่อร่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวคนไม่รู้ จะได้กินเมื่อไหร่คะ แล้วบัดนี้เฮากะต้มน้ำเนาะเฮาเฮ็ดง่ายเฮาบ่ใส่อันครูน่ะบ่มักให้เส้นมันอันนี้หลาย บ่มักให้เส้นมันเละ ครูก็เลยจะต้มน้ำเอา ต้มน้ำแบบว่า อันให้มันแบบว่าให้มันร้อนซื่อๆแหม เสียงอันนี้อาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคน เฮ็ดยังกินเนาะมื้อนี้อ๋อ วันนี้ทำเมนูเส้นค่ะ <laughs> ต้องใส่ชุดเต็มนะคะ นี่ แล้วเราก็ หาหมวกก่อน <laughs> คิดที่แหละ เดี๋ยวคนไม่เชื่อ เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าทำอาหารค่ะ <laughs> ฝนตกแล้วเหรอครู แต่งเต็มยศขนาดนี้ใช่ค่ะ เอ้า คอมเมนต์หายไปไหนอะคะ ฮะ ทุกคนยังอยู่ไหมคะ โอ้ยคอมเมนต์หายไปหมดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ นักเรียน คอมเมนต์หายหมดเลยค่ะ ไม่มีตัวหนังสือขึ้นเลยค่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ฮัลโหลนักเรียนยังเห็นครูไหมคะ ฮะ ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอะคะ ไม่เห็นเม้นใครเลยค่ะ ไม่มีอะไรอยู่หน้าจอเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นอะคะ?